1,500ไม่ขาย แล้วจะให้ผมแล้วบอกว่าเราปั่น
1,500ไม่ขาย
ก็เขาไม่ขาย500ก็ไม่ขาย500ขายไหม500ขายไหม500ไม่ขาย1,000ไม่ขาย1,500ยังไม่ได้เลย แล้วบอกว่าเราปั่นเราปั่นไม่ปั่นฮะของจริงฮะ1,500 1,500เอา1,600ซะ1,600ไม่ขายใช่ไหมไม่ขายไม่ซื้อนะ ไหนใครจะขายองค์ละ2,000มานี่เอา5องค์จะไปแล้ว ร้อนเงินร้อนเงินมา2,000หาองค์มา นะหนึ่งเฮ้ยได้ยังเนี่ยหนึ่งมา ไม่เอาอีกเหรอ ไม่เอาอีกเหรอ เร็ว
เมื่อกี้ให้1,500บอกจะขาย2,000ขายเขาเนี่ยเขาซื้อแล้วเนี่ยขายต้องซื้อ
ขายไหม2,000เอาหนึ่ง
มีไหมมีไหมมีไหม
เอาบ่
มีไหม
ไม่ขายไม่เป็นไรตรงนี้ขาย เดี๋ยวดู มา โมโหแล้วโมโหแล้ว2,000 2,000มา <laughs> มา เดี๋ยวดูก่อน2,000มา ไหนใครจะขาย2,000มา ซีมเดิม2,000มาไม่ใช่2,000มาดิมาเฝ้าเฝ้าเฝ้า เฝ้า
จะ3,000
ไปสาม ไป2,000อีก2องค์นะครับมา ขอดูหน่อยดูกล้องหน่อย2,000 2,000อีกองค์เดียวอีกองค์เดียวเท่านั้น อีกองค์เดียวเท่านั้นจะซื้อแล้วมา2,000มา2,000ไปพอ